สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับช่องของเราเหมือนเดิมนะครับ jibbig thailand เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะพามาชมนะครับ การเป็นอาสาจิตสมัครช่วยทางวัดภูม่านฟ้านะครับ ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆนะครับ ว่าต้องทำยังไงแล้วก็เตรียมอะไรไปบ้างนะครับ เนี่ยครับ ครั้งนี้เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์กางเต็นท์นะครับ ไปนอนที่วัดนะครับ เนี่ยครับ เราผ่านอำเภอหนองบุญมากครับ ข้างทางถนนหมายเลขสองสี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะประดับไปด้วยต้นเฟื่องฟ้าครับ สวยงามมากเลยครับ
ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดภูม่านฟ้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นจุดด้านหน้านะครับ นี่ครับ เป็นทางเข้าด้านหน้าครับ จะเป็นสะพานนาคราชนะครับ ก่อนถึงวัดภูม่านฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ สังเกตตรงมุมเนี่ยครับ ก็จะประดับด้วยหัวพญานาคขนาดใหญ่นะครับ เป็นนี่ครับขนาดใหญ่เลยครับ แล้วก็เหมือนที่ทางวัดเล่าให้มานะครับ ก็จะมีรูปปั้นสิงห์ขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่ตรงด้านหน้าอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ หูนี่ขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับแต่ละมุมนะครับจะเป็นคล้ายๆเป็น สี่มุมครับ แต่ละมุมนี่ก็จะมี หัวพญานาคนะครับ จะเป็นสะพาน นาคราชขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเทียบกับคนดูหน่อย ครับ ใหญ่มากนะครับ คือของยุคขอมนี่ สะพานนาคราชนี่ก็จะเปรียบ เหมือน สะพานเชื่อมต่อระหว่างโลก มนุษย์ไปยังโลกดินแดนสวรรค์นะครับ นะครับเหมือนคล้ายๆว่ามาจุดนี้นะ เรา เข้ามาเหมือนดินแดนของเทพเจ้าหรือว่าดินแดนของ สวรรค์นะครับ ดูครับ ขนาดใหญ่ครับ ตรงกลางนี่ก็เริ่ม นำหัว พญานาคมาไว้แล้วนะครับ เริ่มแกะสลักแล้วครับ ดูครับนี่ครับสูงใหญ่ครับเพราะว่าหัวนาคแต่ละหัวนี่ ต้องใช้ก้อนหินถึงสองก้อนนะครับ มาประกบกันแล้วก็ แล้วนำมาแกะสลักนะครับ นี่ อันนี้เฉพาะ อันนี้ก็เป็นลำตัวของพญานาคครับ นี่ก็สูงกว่าคนอีกนะครับสูงกว่าผมนี่ครับเนี่ย อันนี้ผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบนะครับ อันนี้ก็จะมาประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบครับ นี่ครับ ผ่านสะพานนาคราชมาก็จะเจอ สามปราสาทด้านหน้านะครับคล้ายๆเป็น ปางด้านหน้านะครับ แต่ตอนนี้ถัดไป ลานธรรมขนาดใหญ่นี้ก็เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนี่เป็นเนินดินนะครับตอนนี้ก็เทคอนกรีตฉาบปูนนะครับ แล้วก็เริ่มประดับด้วย หิน แล้วนะครับ นี่ครับเสียงน้องเสียงพี่เขายังแกะสลักอยู่ครับ ใช้เวลานานครับแกะสลักครับ นี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็น คลองน้ำครับ คลองน้ำ รอบสะพานนาคราชครับ นู่นครับ ตามปราสาทใหญ่ด้านหลัง นู่นครับ ที่เห็นเป็นรถเครนนะครับจุดนั้นจะเป็นจุด ตัดหินนะครับ เพราะว่าต้องใช้รถเครนยกหินแล้วก็ตัดนะครับ หินแต่ละก้อนมีขนาดใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ จะใช้หินขนาดใหญ่ครับเพราะว่า หินยุคปัจจุบันนะครับ ใช้รถเครน สมัยแต่ก่อนก็หินจะไม่ใหญ่เท่า ปัจจุบันนะครับ นู่นครับ นี่ครับหลวงพ่อก็ คุณป้าก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่า ทางวัดนี่ก็ทำถวายให้แผ่นดินนะครับ ก็ ไว้เป็นสมบัติของชาตินะครับ ไว้เป็นสมบัติของทุกคนนะครับ ทำเพื่อถวายบูชาพุทธคุณนะครับ สมัยแต่ก่อนที่สร้างปราสาทนี้ของศาสนาฮินดูครับ เขาก็จะสร้างบูชา เทพเจ้าครับ ก็สร้างไว้ เทพสูงสุดก็ ถวายแด่พระศิวะครับ แต่ปัจจุบันหลวงพ่อก็สร้าง เป็นถวายพุทธคุณครับเป็นศาสนาพุทธครับ สมัยแต่ก่อนก็ จะนิยมสร้างปราสาทกันนะครับ ก็ถ้าผู้ปกครองเมืองใหญ่ก็ปราสาทก็มีขนาดใหญ่นะครับ ระดับกษัตริย์ก็จะใหญ่นะครับเหมือนปราสาทหินพิมายปราสาทหินพนมรุ้งครับ แต่ปัจจุบัน ก็ได้เปลี่ยนศาสนานะครับส่วนใหญ่ก็นิยม สร้างวัดกันนะครับ ก็ไว้ประกอบพิธีกรรมต่างต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ตรงปราสาทด้านหน้านะครับตอนนี้ นู่นครับนั่งห้างครับเหมือนรู้สึกว่า จะเริ่มแกะสลักหน้าบันแล้วนะครับ เริ่มแกะหน้าบันทับหลังแกะแล้วครับตรงกลางกับฝั่ง ฝั่งซ้ายนี่แกะแล้วครับเหลือ เหลือฝั่ง ฝั่งขวาครับเหมือนตอนนี้รู้สึกว่าพี่เขากำลังแกะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมครับ ด้านหน้าครับ นี่ครับหน้าบันเริ่ม จะมาแกะสลักแล้วนะครับ น่าจะเป็นพี่เมย์ครับที่จะมาแกะ
และเราก็ต้อง มากราบไหว้หลวงปู่หินก่อนนะครับ มาวัดภูม่านฟ้าทุกครั้งต้อง แวะกราบไหว้หลวงปู่หินก่อนนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศทางเข้าครับ ประดับไว้สวยงามมากเลยครับ เนี่ยครับ เราเข้ามากราบไหว้หลวงปู่หินนะครับ มาขอพรนะครับ บางครั้งเราก็มาขอขมานะครับ เพราะว่าภายในวัด มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะครับ บางจุดเราก็ไม่ทราบนะครับ ทางส่วนใหญ่ทางวัดก็จะเขียนนะครับว่า ให้ถอดรองเท้านะครับ เพราะว่าผมยังเห็น บางท่านนี่ถ่ายรูป ยังไม่ถอดรองเท้านะครับ บางครั้งท่านนำไปลงสื่อโซเชียลเนี่ย ท่านอาจจะโดนตำหนิได้นะครับ ครับ ภายในก็มีตู้บริจาคนะครับ เพราะว่าทุกคลิปที่ผมทำนะครับ หลายท่านถามมานะครับว่า ช่วยได้ทางไหน คือท่านต้องมาติดต่อมาให้ที่ทางวัดด้วยตัวท่านเองนะครับ ตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านอยากให้ ทุกคนมาชมนะครับ มาเห็นความสวยงามความยิ่งใหญ่ของทางวัดนะครับ
นี่ครับ นี่เป็นด้านหน้า ของปราสาทหลวงปู่หินนะครับ ถ้าท่านจะติดต่อ ให้มาติดต่อตรงนี้ครับ เลยหอระฆังไปนะครับ นี่ครับตรงระฆังสวรรค์ครับ ตรง มุมเนี่ยครับ ที่อยู่ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของระเบียงคดครับ แต่ก่อนเป็นเขาเรียก ตู้แดงป้อมแดงครับ แต่ตอนนี้ สร้างเป็นร้านกาแฟครับ ติดต่อจุดนี้ครับ ถ้าจะมา จิตอาสาที่วัดหรือว่ามาถ่ายทำวิดีโอครับ
นี่นะครับ ป้อมแดงครับ หรือ ตอนนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่นี่ครับ ถ้าทำ YouTube หรือ มาอาสาเป็นจิตอาสานะครับ นำเอกสารราชการมาด้วยนะครับ พวกบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่นะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ จัดสวนได้สวยงามเลยครับ บริเวณนี้ครับ และทางวัดก็ขอความร่วมมือนะครับ ช่วงที่ท่านมาถ่ายวิดีโอ พยายามอย่าถ่ายรูปติด พระติดหลวงตานะครับ เพราะว่าบางช่วง หลวงตาทำงานนะครับ อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ เนี่ยครับ วันนี้เราเข้าไปช่วย ช่างแกะสลักด้านบนนะครับ ตรง หน้าบันนะครับ ฝั่ง ซ้ายของภาพนะครับ ดีถ้าพี่เขาแกะหินออกมาเนี่ย เศษหินก็จะหล่นลงมาครับ หรือว่าหล่นกองตรงห้างนะครับ เราก็อาสา ไปช่วยเก็บลงมาด้านล่างนะครับ เนี่ยครับ เราก็พยายามหา เก้าอี้หาอะไรมาขวางนะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นเดินมานะครับ หรือว่าช่วงที่โยนลงมาก็ต้องดูคนด้วยครับ เนี่ยครับ ช่วงที่พี่เขาทำงานด้านบนนะครับ เราก็ขึ้นมาช่วยครับ เราช่วย บางเรื่องนะครับ เพราะว่าพี่เขาชำนาญแล้วครับ เราอาศัยมาเป็นลูกมือครับ อย่างหินหล่นลงเนี่ยเราก็ค่อยๆเก็บ ลงช่วยเขานะครับ คือถ้าเราไม่มาช่วยพี่เขาก็จะเก็บเองอะครับ ถ้าเข้ามาเป็นจิตอาสาอย่าลืมนะครับ แมสกันฝุ่นนะครับ แล้วก็ แว่นตาครับ อย่าลืมครับ ที่สำคัญก็แต่งชุดให้ เรียบร้อยครับ แต่งชุดให้แบบ กันเศษฝุ่นเศษอะไรด้วยครับ กางเกงยีนเนี่ยผ้าใบเนี่ยครับ หรือว่าเสื้อ แขนยาวครับ เนี่ยครับทำไปได้สักพักหนึ่งครับ ก็มีพี่นำน้ำมาให้ครับ ก็เป็นทางร้านค้าครับนำมาถวายให้ทางวัดนะครับ บางครั้งพี่ เห็นเราทำงาน ก็นำมาเผื่อเรานะครับ ดูครับ นี่ขนาดวันแรกนะครับ ส่วนใหญ่พี่เขาจะมาส่งทุกวันนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะมาทำงานจะผอมนะครับ ไปมาเริ่มไม่ใช่แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกวันหนึ่งเราก็จะพาไปกินข้าวในวัดนะครับ อันนั้นแบบอาหารเยอะมากเลยครับ กับข้าวนี่บางวันก็เจ็ดแปดอย่าง บางวันก็ถึงสิบอย่างเลยครับ ทำไปทำมานี่รู้สึกว่าจะอ้วนมากกว่าครับ เนี่ยครับ ถ้าท่านมาท่านต้องเตรียมอุปกรณ์มาเองนะครับ พวกแว่นตากับหน้ากากนะครับ อันนี้วันถัดมาเราขอหลวงตาครับ หลวงตาก็หามาให้ครับ เนี่ยครับ เราอาสามาช่วยเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ อันไหนที่เราช่วยได้เราก็ช่วยนะครับ เราพยายามช่วยที่เราถนัดดีกว่าครับ อย่างเก็บเศษหินหรือหยิบจับอุปกรณ์เนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็นชิ้นงานของจริงนะครับ เรายังทำไม่ได้ครับ เราต้องได้รับอนุญาตจากทางวัดก่อนนะครับ เดินไปเดินมางี้เก็บเศษขยะเก็บเครื่องมือให้งี้ก็ยังดีครับ วันแรกก็ยังไม่มีอะไรครับ เราช่วยพี่เสร็จได้สักพักฝนตกครับ อันนี้เราก็ได้เดินมาตรงที่ระเบียงคดนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปลานธรรมนะครับ หลังพระปรางสามยอดนะครับ ตรงทางด้านหน้านะครับ เนี่ยครับ เราเดินมาตรงจุดระเบียงคดทางด้านหน้านะครับ นี่ที่ตอกเสาเข็มเป็นระเบียงคดฐานที่สองนะครับ ฐานนี้มีความสูงก็ประมาณเก้าเมตรนะครับ โอ้โห ฐานที่สองนี่ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ฐานที่สามน่าจะถัดไปอีกครับ น่าจะเสริมขึ้นไปอีกประมาณสิบสองเมตรหรือเปล่าครับ องค์มหาปราสาทประธานนะครับ นี่ครับ ดูความแข็งแรงและความยิ่งใหญ่ครับ เนี่ยครับ จะเป็นการก่อสร้างยุคปัจจุบันนะครับ เสริมเหล็กเสริมคอนกรีตเพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะประดับด้วยหินทรายครับ ดูขนาดเทียบกับรถดูนะครับ โอ้โห นี่ใหญ่มากเลยครับ ก็ได้จะนั่งคิดนะครับว่ารุ่นเราเนี่ยจะได้เห็นองค์มหาปราสาทประธานหรือเปล่าครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เพราะว่าการก่อสร้างแต่ละจุดนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ ค่อนข้างกว้างเลยครับ ยิ่งอนาคตทำเพิ่มมากขึ้นจำนวนคนงานก็น้อยลงนะครับ บางครั้งก็ต้องแยกย้ายย้ายกันไปตามจุดต่างๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี่มีค่อนข้างใหญ่และกว้างเลยครับ แต่ละจุดนี่บางครั้งเราก็ยังไม่เคยผ่านไปเลยนะครับ บางครั้งเราผ่านไปเห็นบางครั้งบางจุดนี้เริ่มแกะสลักนะครับ ดูครับแต่ละจุดแต่ละมุมครับใหญ่มากครับต้องเทียบกับ รถนะครับบางครั้งเดินไปแต่ละจุดนี่ใช้เวลานานเลยนะครับ เราก็อาศัยช่วงที่พักเบรกนะครับ หรือไม่ก็ช่วงตอนเย็นนะครับที่เลิกงานครับถึง จะได้ เดินมาถ่ายรูปได้นะครับ นี่ครับพอได้มาเดินดูบางจุดนี่ ถึงรู้เลยครับว่าที่หลวงพ่อว่าครับสร้างยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ฐานระเบียงคดสามชั้น ฐานแรกสร้างฝั่ง ตะวันตกอยู่เลยนะครับฝั่งทางด้านตะวันตกนี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ฐานที่สองก็กำลังทำฐานนะครับ เพราะว่ามี ถึง สามระเบียงคดนะครับ แล้วแต่ละฝั่งนี้มีทั้งสี่ด้านครับ ตอนนี้ยังเริ่มสร้างฐานที่สองอยู่เลยครับ มีฐานที่สามอีกน่าจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ต้องสร้างฐาน ของ องค์มหาปราสาทประธานอีกนะครับ ก็น่าจะสูงเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณสิบสองเมตรนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าเราคงจะเห็นองค์มหาปราสาทประธานนะครับ เนี่ยครับ หน้างานครับนี่ครับจะมีเศษหินนะครับ เราก็ช่วยพี่เขาเก็บออกนะครับ ทำงานเนี่ยด้านบนนะครับ ต้อง ปลอดภัยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ นี่ครับอย่างเศษหินเนี่ยครับที่หล่นลงมาครับเราก็เก็บโยนลงไปครับ <laughs> ฝุ่นนี่เยอะเลยครับ นี่ครับต้องเตรียมแว่นแล้วก็เตรียมหน้ากาก กันฝุ่นด้วยนะครับ โอ้เนี่ยครับ พอได้ขึ้นมาสัมผัสนี่ครับ จะรู้เลยครับแต่ละจุด แต่ละอย่างนี่ ยากมากเลยครับ ที่เราเห็นนี่โอ้โหต้องใช้เวลานานครับ ดูครับ ตอนแรก ถ้าไม่ ขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่า ต้องทำอะไรบ้างครับบางทีต้อง เจาะเองอะไรเองครับเก็บ หินเองอะไรเองเนี่ยครับตอนแรกคิดว่าแกะสลักอย่างเดียวนะครับ จริงๆถ้ามีโอกาสเนี่ยผม อยากถ่าย ผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนทุกฝ่ายนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ โอ้นี่ครับก็จะได้มาแต่ละอย่างครับ พอเราได้ขึ้นมาสัมผัสนี่รู้เลยครับ บางช่วงนี้ต้องตากแดดตากฝนอีกนะครับ โอ้โหเพราะว่า อย่างเรามาแต่ก่อนเนี่ย เรามาเราก็แค่ถ่ายอย่างเดียวนะครับ พอเราเห็นฝุ่นเนี่ยเราก็ถอยแล้วครับ เนี่ยครับ พอเห็นพอมาสัมผัสจริงก็เป็นห่วงทีมงานทุกท่านนะครับอย่างผู้ที่มาเที่ยวเนี่ยก็รบกวนสวมหน้ากากด้วยนะครับเพราะว่ายังเป็น พื้นที่บริเวณที่ก่อสร้างนะครับ ฝุ่นเยอะมากเลยครับเนี่ยครับ
ทุกจุดนะครับ แทบจะมีฝุ่นเลยครับ สังเกตเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตนะครับ ส่วนใหญ่พี่เขาจะแต่งตัวแบบคลุมหัวหมดเลยครับเนี่ยครับ เพราะว่าเรากลับไปอาบน้ำเนี่ย ยาสระผมนี่ต้องเตรียมไปด้วยครับ ยาสระผมสบู่เตรียมให้เยอะๆครับ บางครั้งอาบน้ำเสร็จ ตอนเรานอนเนี่ย โอ้โห ยังมีเศษหินทรายอยู่ที่หัวอยู่เลยครับ โอ้ ฝุ่นเยอะจริงครับ นี่ครับ จะมีฝุ่นตลอดนะครับ ก็เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะครับ นะครับ ฟังเสียงของจริงนะครับ อันนี้ โอ้โห ดูครับ ทุกมุมครับ คือช่างแต่ละคนก็จะมีความชำนาญนะครับ เรายังไม่สามารถทำได้ครับ อันนี้ถ่าย
โอ้ค่อยๆปาดค่อยๆปาดนะ
ตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะครับ ข้อมูลเราไม่สามารถบอกเยอะได้ครับ เนี่ยครับ ตอนช่วงวันที่สามที่ผมปีนขึ้นไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถอดรองเท้าก่อนนะครับ แล้วก็ไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ เพราะว่าบางครั้งด้านล่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะครับ หลวงตาบางครั้งก็ทำงานอยู่ใกล้ๆเราครับ เราต้องไหว้ขอขมาก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับ อย่างที่บอกอะครับ ถ้าเรามีจิตศรัทธาช่วยในการสร้างครับ อันตรายต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรานะครับ พระท่านก็คุ้มครองเราครับ อันนี้วันที่สามปีนขึ้นไปนำแก้วน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องหัดทำงานบนที่สูงครับ บางจุดครับ นี่ครับ บางครั้งพื้นไม้ก็จะโยกๆครับ เราก็ต้องค่อยๆเดินไปครับ นี่ครับ การที่เราไปอยู่ที่อื่นนะครับ เราต้องเคารพกฎกฎของที่นั่นนะครับ ที่ไหนก็เหมือนกันนะครับ ต้องมีกฎระเบียบนะครับ เราก็ต้องเข้าติดต่อทางวัดก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับที่เราต้องทำแล้วว่าเราห้ามทำครับ บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ไงครับ เราก็ไม่รู้แล้วก็ขอโทษขออภัยครับ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขใหม่ครับ แล้วก็การทำงานนี่ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ถ้าท่านอาสามาก็พกแว่นถุงมือ หน้ากากกันฝุ่นด้วยนะครับ เพราะว่าทางวัดยัง ไม่ได้มีให้นะครับ เพราะว่าเรายังเป็นจิตอาสาอยู่ครับ เพราะว่าวันต่อมาผมก็ ขอหลวงตาครับ เนี่ยครับทำงานต้องมีความปลอดภัยครับ วันแรกผมก็กดพื้นด้านล่างครับ กดไปกดมาแล้ว ไม่ระวังครับ เศษ พวกเศษหินเศษอะไรเงี้ยครับ บางทีพื้น เป็นหินนะครับ กดไปก็เป็นแผลได้ครับ ต้องมีความระมัดระวังนะครับ ใน พื้นที่การ ทำงานต่างๆครับ แต่ละจุด อุปกรณ์บางอย่างเราต้องนำไปเองนะครับ แล้วก็ถ้ามาหลายวันผมแนะนำกล่องข้าวด้วยครับ เพราะว่า วันที่สองเราจะพา ไปกินข้าวในวัดกันนะครับ เย็นวันแรกเราต้อง รีบหาที่พักนะครับ นี่ครับที่พัก เราต้องรีบกางเต็นท์นอนนะครับ เนี่ยครับศาลาเพิ่งเสร็จเลยครับ หลวงตาบอกเสร็จวันที่เก้าครับ ผมมาวันที่สิบครับ ได้ใช้พอดีเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับ ต้องรีบมากางหาที่นอนก่อนนะครับ เนี่ยครับ เราต้องเตรียมมาด้วยครับ ที่เรานอนแวะพักกับ หลวงตาครับ นี่ครับ ปกติเนี่ยถ้าฝนไม่ตกเราสามารถ กางเต็นท์นอนได้ครับ นี่ครับ คืนแรก เราเป็นเด็กวัด เต็มตัวแล้วนะครับ ช่วงที่เรากางเต็นท์เสร็จก็รีบอาบน้ำครับ หลวงตาก็หายากันยุงมาให้ครับ บางทีหลวงตาจะนำหมอนกับผ้าห่มมาให้นะครับ ผมก็ ไม่ได้รับนะครับ พอดีผม ใช้กระเป๋าที่ใส่เสื้อผ้าครับนอน ส่วนผ้าห่ม ช่วงนี้ยังไม่ใช้ครับ เพราะว่ายังไม่หนาวมากครับ วันแรกเราได้สั่ง กับข้าวครับ ร้านอาหารตามสั่งครับ ด้านข้างนะครับ ก็วันถัดมานี่ อาจจะมีได้ไปตลาดบ้างนะครับ วันไหนที่ข้าวหมดก่อน แล้วก็ห่อแต่ ข้าวมาครับ นี่ครับ ช่วง ไม่ดึกเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปอาบน้ำเข้าห้องน้ำได้ครับ แต่ช่วงดึกเราก็เดินเข้าไปครับ เนี่ยครับ ความสะดวกสบายเราต้องเสียสละไปครับ เพราะว่าเราตั้งใจมาช่วยแล้วครับ ถ้าท่านไหนสะดวก ก็ นอนตามรีสอร์ทได้ครับ เพราะว่าช่วงต้นปีผมเคย ไปนอนรีสอร์ทนะครับ คืนละสี่ร้อยครับ ก็สะดวกสบายครับ เนี่ยถ้าเรา นอนรีสอร์ทนะครับ กลับไปเราอาจจะมีเวลานั่งตัดต่อแล้วก็ เดินหา Wi-Fi แรงๆลงคลิปได้ครับ อันนี้เราอยากเป็นเด็กวัดเต็มตัวนะครับ หรือว่าเป็นตัวอย่างเผื่อหลายๆท่านที่อยากมาช่วยทางวัดนะครับ หรือว่าอยากมานอนกับวัดนะครับ <laughs> จริงๆก็อยากนอนรีสอร์ทนะครับ แต่ไม่มีตังค์
เป็นยังไงบ้างครับ คลิปแรกของจิตอาสาครับ ยังไงฝากทุกท่าน คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ แล้วก็ฝากชมโฆษณาของช่องเราด้วยนะครับ เป็นแนวทางให้ หลายๆคนนะครับ เป็นวันแรกก่อนนะครับ ความรู้สึกนะครับที่เรามาช่วยก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ค่อยได้เหนื่อยมากนะครับ ที่เรารู้สึกก็ภูมิใจมากกว่า แล้วก็ดีใจครับ ที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมช่วยสร้างนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ส่งกำลังใจให้ช่องของเรา แล้วก็สนับสนุนช่องของเรานะครับ ก็ อยากเป็นกำลังใจให้ ทีมงานทุกท่านนะครับ ทุกคนทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณบริษัทที่ดีนะครับ ที่ช่วยค่าน้ำให้เรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวันที่สองนะครับ ขอบคุณครับ